สวัสดีครับขอต้อนรับสู่แบไต๋
สวัสดีครับ
เจ็ดเอชดี
เจ็ดเอช ดีไอทีและยานยนต์
ไอ ทีและยานยนต์ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ และ
ผมภูมิเกียรติภูมิครับ
เจอกันแบบนี้เลยนะครับ เที่ยง ยี่สิบ นะครับ ทาง เจ็ด เอช ดี นะครับ จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ อัปเดตข่าวสารวงการ ไอ ที ที่เรียกว่าเป็นสาระที่ดูสนุกกันที่นี่ที่เดียว เพราะว่าแน่นอนละเรื่อง ไอ ที เป็นสิ่งรอบตัวเราเลยนะครับ
แล้วมาดูกันครับว่าวันนี้เรามีข่าวอะไรที่เจ๋งๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกัน
เรื่องแรกขอคุยเรื่องการขุด Bitcoin กันก่อนอ่าไม่ได้จะชวนขุด Bitcoin นะ เพราะว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าปัจจุบันมันขุดยากขึ้น
ครับ
มันค่อนข้างจะลงทุนสูงและอาจจะไม่คุ้มค่าไฟ แต่ก่อนหน้านี้เราเคยทราบข่าวนะครับว่าพลังงานทั่วโลกเนี่ยที่ต้องจัดสรรไปให้กับระบบคอมพิวเตอร์ที่เอาไปขุด Bitcoin ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือการคำนวณสมการทางคณิตศาสตร์เนี่ยเพื่อให้ธุรกรรมเนี่ยมันเคลื่อนตัวไปได้เนี่ยมันใช้ไฟเยอะมาก แล้วมันก็ทำให้โลกร้อนด้วย ล่าสุดอีลอน มัสก์นะครับซึ่งถือว่าเป็นโต้โผเรื่องนี้นะเขาเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยีใช่ไหมเขาก็เลยตัดสินใจใช้พลังงานสะอาดในการขุด Bitcoin ครับ เรื่องนี้นะภูมิเขาจับมือกัน สาม เจ้า Tesla Blockstream แล้วก็ Block Block นี่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับของแจ็คดอร์ซี่ที่เขาทำโปรแกรม Twitter
อืม
ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับก็ตั้งใจจะจัดตั้งเป็นฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่เลย สามจุดแปด เมกะวัตต์ เพื่อที่จะจัดเก็บพลังงานในชุดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ย Megapack เนี่ย สิบสอง เมกะวัตต์ชั่วโมง นี่เขาก็จะมีการสนับสนุนโครงสร้างที่จำเป็นนะครับในการจัดตั้งโรงงาน Bitcoin จากพลังงานสะอาดนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับมันทำให้การใช้ไฟฟ้าในโลกนี้มีจำนวนมากขึ้น การขุด Bitcoin ก็จำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีศักยภาพสูงนะครับในการแก้โจทย์ทางคณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อน ทั้งนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าผู้สนับสนุนด้าน Bitcoin เนี่ยก็มีการเห็นพ้องกันว่าต้องเปลี่ยนแหล่งพลังงานหมุนเวียนแล้วล่ะเพราะว่าเดิม Bitcoin มันกินไฟนี่ฉะนั้นเนี่ยมวลมนุษยชาติถ้าเกิดจะขุด Bitcoin ให้ครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญทั้งหมดควรจะใช้พลังงานสะอาดทั้งหมดในการขุด Bitcoin ซึ่งการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดทั้งหมดเนี่ยอาจกินเวลาไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ทศวรรษ
ครับ
อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี
ครับ
แถม Bitcoin เนี่ยจะขุดให้ครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญตอนนี้ สิบเก้า ล้านใช่ไหม
ครับ
อาจใช้เวลาอีกประมาณเกือบร้อยปี
อือฮึ
ไม่รู้ชีวิตพวกเราจะอยู่ถึงเห็นหรือเปล่า
อืมภูมิก็ไม่น่าถึง
นั่นน่ะสิครับ นี่เป็นไงเรื่องนี้
เรียกว่าเป็นเรื่องที่ภูมิว่าดีมากเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนมันไกลตัวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันใกล้ตัวมาก
อืม
เพราะหลายๆคนก็ขุด อย่างภูมิเองภูมิก็เคยคิดจะลองเหมือนกัน อ้าวเราจัดคอมมาเลยโหดๆ
อ่า
ลองขุดดู
อ่า
ก็เลยมารู้ว่าจริงๆแล้ว
อ่า อ่า
เออมันส่งผลเสียมากกว่าที่เราคิด
คือค่าไฟเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มแล้ว ก็เนี่ยต้องไปหาใช้พลังงานสะอาด บางคนก็ก็ทำโซลาร์เซลล์บนหลังคานะเพื่อเอามาขุด
ครับ
Bitcoin
อืม
อ้าวเรื่องของภูมินี่พี่ก็ทราบว่าเป็นเรื่องประหยัดพลังงานเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ข่าวของภูมินี่เป็นข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ช่วยกันประหยัดพลังงาน แถมยังส่งผลดีประหยัดค่าไฟ
อืม
ลดความร้อนภายในบ้านด้วย โอ้โหเรียกว่าเหมาะกับเมืองไทยเรามาก
อืม
เพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อน
นี่ ใช่เลย
ถ้าลดความร้อนได้ก็จะดี กระทรวงพลังงานสหรัฐ และห้องปฏิบัติการพลังงานทดแทนแห่งชาติของสหรัฐร่วมกับบริษัท Glass Dynamic พัฒนาเทคโนโลยีกระจกที่เปลี่ยนสีด้วยประจุไฟฟ้า คือเรียกง่ายๆว่าพอเปลี่ยนสีเนี่ยให้มันทึบขึ้น มันก็จะลดการที่เข้าออกของพลังงานได้
อืม
คือถ้ามันทึบเนี่ยง่ายๆเลยเราเย็นขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า ถูกแล้วอยู่ภายในแสงไม่ลอดผ่านไง
ก็เย็นนี่คือความเข้าใจง่ายๆ
เพราะแสงเนี่ยมันมีทั้ง ยู วี แล้วก็มีทั้ง ไอ อาร์อินฟราเรดเนี่ยทำให้ร้อนนะ
ครับ อันนี้สามารถกรองให้คุณได้เลย
นี่
คริสโตเฟอร์ แอนเจโล ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง Glass Dynamic กล่าวว่า กระจกที่จะวางจำหน่ายสำหรับบ้านพักอาศัยทั่วไปเนี่ยมีราคาเทียบเท่ากับกระจกระดับพรีเมียมของเขา แต่มีการวางขายแล้วนะ ต่อไปเขาก็เลยจะพัฒนากระจกที่มีราคาถูกลงมาเพื่อให้ผู้ที่บริโภคเนี่ยมีใจที่จะมาซื้อได้มากขึ้น แพงไปก็ซื้อไม่ไหว
อืม
ถึงแม้ว่าใจจะอยากรักก็เถอะ
อืมจะรักโลกนี่
เพราะฉะนั้น
ตัวเองต้องอิ่มอิ่มท้องก่อน
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์ต้องตุงก่อน
ใช่ กระเป๋าตังค์แบนๆเรารักโลกก็ไม่ค่อยจะไหว
ครับผม
ครับ แล้วตอนนี้ก็คือเขามีแค่สองอย่างเท่านั้นก็คือกระจกสำหรับประตูแล้วก็หน้าต่างวงกบเท่านั้น
ฮะ
แต่อีกหนึ่งปีนับจากนี้เขาจะเริ่มทำแล้วทำแบบที่ใช้ในที่พักอาศัย
นี่
และการที่ทำในที่พักอาศัยเนี่ยสามารถช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง เจ็ดสิบแปด ล้านเมตริกตันต่อปี
อืม
ภายในปี สองพันสามสิบ และจะช่วยประหยัดค่าสาธารณูปโภคได้มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท
นี่
โอ้ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ขณะนี้บริษัท Glass Dynamic กล่าวคาดว่าเทคโนโลยีกระจกใหม่นี้จะช่วยประหยัดพลังงานในบ้านได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม เยี่ยมไปเลยข่าวนี้ก็เหมาะกับบ้านเรานะ อากาศเราร้อนด้วยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่
ใช่ครับ
ช่วงหน้าเรามารีวิวแอปพลิเคชันใหม่ๆกันนะครับ เดี๋ยวกลับมากับแบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ดเอชดี
ซอฟต์แวร์ตัดต่อที่จะช่วยทำให้ TikTok ของคุณเนี่ยน่าสนใจขึ้น วันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำอีกสักสองแอป
ทั้งสองแอปนี้จริงๆมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างคล้ายกัน แล้วก็มีจุดเด่นที่ต่างกันด้วย
ปรับสีผิวเนียนใส ปรับโหมดความสูง ปรับขายาวๆตัวสูงๆแม่ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของแบไต๋ เจ็ดเอชดีภูมิครับ
เจ็ดเอช ดี
นอกจากภูมิเป็นดาราช่องเจ็ดเนี่ยภูมิเป็นดาว TikTok ด้วยไหมครับ
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะคุยนะครับ ก็เป็นดาวอยู่เหมือนกัน
นี่
นี่
คนตามเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราเคยรีวิวกับเบนซ์ไป ถ้าภูมิจำได้ คุณผู้ชมจำได้
ครับ
เราพูดถึงซอฟต์แวร์ตัดต่อที่จะช่วยทำให้ TikTok ของคุณเนี่ยน่าสนใจขึ้นนะครับ ถ้าจำได้คราวก่อนเราพูดถึง KineMaster วันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำอีกสักสองแอป บนมือถือนี่แหละตัดต่อได้เลย
ทั้งสองแอปนี้จริงๆมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างคล้ายกัน แล้วก็มีจุดเด่นที่ต่างกันด้วยแต่ทั้งสองแอปนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ
อืม
ติดตั้งได้ทั้ง iOS และ Android และใช้งานง่ายมากด้วยครับ
นี่ แอปแรกนะครับ Capcut นี่ ฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยออกแบบมาเป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะเหมาะกับการตัดคลิปลง TikTok อย่างแน่ๆ แอปเนี่ยเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ คุณสังเกตดูแถบเมนูด้านล่าง จะมีคำว่าแม่แบบอ่าถ้าเมนูภาษาอังกฤษเขียน Template กดเข้าไปด้านในนะ จะพบว่าแอปได้นำเพลงและก็แนวทางการตัดต่อมาวางไว้ให้ใช้งานได้ กดตรงคำว่าแนะนำครับ คุณจะเจอกับคลิปรูปแบบที่กำลังเป็นกระแสสังคมใน TikTok เลย ให้คุณเลือกที่จะใช้งานได้ ใครสะดวกตัดต่อแบบง่ายๆ คุณก็เลือกแบบที่ตัวเองชอบนี่แหละ ตัดคลิปได้เลย เพลงที่ลงในคลิปแม่แบบเนี่ย ส่วนมากมีใน TikTok อยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ครับ เขาคุยกันมาแล้ว โปรเจกต์ตัดต่อนะครับ แบบปกตินี่ CapCut ก็มีอัตราส่วนมาให้ เก้า แบบด้วยกันนะครับ หากไม่ได้ชอบแบบ TikTok Style คุณก็เลือกไซส์อื่นๆได้ เครื่องมือตัดต่อแบบพื้นฐานเนี่ยจะมีมาครบนะครับมีตัดต่อเพื่อจะให้ได้โหมดแบบความงาม ปรับสีผิวเนียนใส ปรับโหมดความสูง ปรับขายาวๆตัวสูงๆ green screen ตัดสีเขียวออกได้นะครับ เพื่อให้คุณสามารถจะเอาไปวางไว้บนเทคนิคพิเศษ คุณภาพวิดีโอนะครับ ถ้าไม่แย่จนเกินไป ตัดฉากหลังฉากหน้าได้เลยนะ ค่อนข้างเนียนตานะครับ ปรับโหมดความเร็วแบบอิสระได้ เลือกว่าช่วงไหนอยากให้วิดีโอเร็ว ช่วงไหนอยากให้วิดีโอช้าลง และโหมดสุดท้ายลดการสั่นไหวนะครับ ถ้าถ่ายมาแบบไม่ค่อยนิ่งอย่างเงี้ย มันช่วยปรับได้ครับ
มาถึงเรื่องของตัวหนังสือ เอฟเฟกต์แล้วก็สติกเกอร์กันบ้าง เรียกว่าในแอปเนี้ยเขามีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลย เขาใจป้ำมากเขาให้เรามาเยอะแยะเต็มไปหมดให้เราเลือกสรรกัน
อืม นี่
ส่วนในเรื่องของลายน้ำหลายคนอาจจะกังวลกันเรื่องนี้
อืม
ไม่ต้องห่วงครับ มาโผล่ช่วงท้ายแค่เพียง สาม วินาทีเท่านั้น และที่สำคัญคือฟรีด้วยถ้าเกิดคุณจะตัดออก
นี่
อยากได้ก็เก็บไว้ ไม่อยากได้ก็ตัดทิ้งไป
โอ้โห
และที่สำคัญคุณภาพของวิดีโอสามารถถ่ายได้ถึง สี่ เค หกสิบ frame rate ด้วยกันครับ
นี่ก็ถือว่าเนียนตานะ เขาเรียกว่า หกสิบ เฟรมเนี่ยจอนุ่ม
ครับ
ภาพมันจะพลิ้วไหวแบบเร็วๆหน่อยนะมันมากกว่าวิดีโอที่เราเคยเห็นจากทีวีทั่วไปนะฮะ
ละเอียดยิบเลย
ทั้งนี้นะครับ แอปอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า Inshot นะครับ ผู้พัฒนาแอปจากสิงคโปร์ใกล้ๆบ้านเรา Inshot นี่ก็เป็นแอปที่โดดเด่นนะครับ ในการใช้งานที่ง่ายนะครับคุณผู้ชม เป็นแอปตัดต่อแนวตั้งเหมาะกับ TikTok มากๆ เมื่อเข้าถึงหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นการสร้างปุ่มใหม่ สาม ปุ่ม วิดีโอรูปภาพแล้วก็การทำภาพแบบปัดปะติดไปเรียกงานคอลลาจนะอันนี้แอปนี้ไม่ได้มีดีแค่ตัดต่อวิดีโอนะแต่ว่าสามารถแต่งภาพได้ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องทำคลิปลง TikTok ฉะนั้นเอาเฉพาะส่วนที่ทำวิดีโอแล้วกันใน InShot นี้นะครับ เครื่องมือพื้นฐานมีมาครบนะครับ คุณจะคัดชน เอาภาพจากคลิป หนึ่ง คลิป สอง ต่อกัน ตัดคลิป ปรับระดับเสียง ใส่ข้อความ แยกคลิปออกมาเหมือนแอปอื่นๆ แต่พิเศษมีอัตราส่วนของภาพมาให้เลือก สิบสี่ แบบภูมิ
อืมเยอะมากครับ
โอ้โหนี่ ปกติ TikTok นี่ เก้าต่อ สิบหก
ครับ
แต่จะปรับเป็น สิบหกต่อ เก้า จะปรับเป็น สี่ต่อ สาม สี่ต่อ ห้า หนึ่งต่อ หนึ่ง ทำได้เลย ทั้งหมดเยอะมาก ตัวหนังสือนะครับ มีฟอนต์พื้นฐานมาให้เลือกหลายแบบ แต่หลายคนใช้งานก็อาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีแต่ฟอนต์ภาษาอังกฤษล่ะ อยากได้ภาษาไทย ดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าจะมีค่าผ่านทางนิดนึง คือคุณต้องดูโฆษณาฮะ การทนดูโฆษณาหนึ่งตัวคุณจะได้มาหนึ่งฟอนต์เพิ่ม <laughs> เขาใช้วิธีการแบบนี้นะ เพื่อที่จะทำให้เขามีรายได้จากโฆษณาหล่อเลี้ยงแอปเขานะ สติกเกอร์หรือเอฟเฟกต์บางตัวนะครับ ถ้าเราอยากได้นะ หรือแม้กระทั่งการนำเอาลายน้ำที่ฝังอยู่ขวาล่างออกเนี่ย ก็ต้องดูโฆษณาเพื่อเป็นการแลกกับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลนะ หรือรูปแบบที่น่าสนใจสำหรับแอป InShot แต่ถ้าใครอยากได้ตัวแบบไม่มีโฆษณากั้นเลย
ครับ
ไปซื้อเลยสมัคร InShot Pro อันนี้ก็จะจ่ายเงินเพิ่มอีกเล็กน้อย เพื่อจะแลกกับการใช้งานแบบไม่หงุดหงิดครับ
ครับ ส่วนในเรื่องของหน้าตาเรียกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างน่ารักเลย ตรงตามคอนเซปต์เขาครับ ก็คืออยากให้ใช้งานง่าย แต่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของเพลง
อืม
อ่า อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทันได้สังเกตกัน บางเพลงติดลิขสิทธิ์ครับ ภูมิเองก็เคยเป็น
อืม นี่
ตัดต่อเพลงเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เอาไปลงคลิป อย่างลงใน TikTok นี่เห็นชัดๆ
นี่
เสียงหายครับ
อ่า
โหยอดวิวกำลังพุ่งเลย เสียงหาย
เออ เขาดูดเพลงไป
ใช่เพราะว่า
แล้วก็บอกเราละเมิดลิขสิทธิ์เขา
ใช่ครับ อันนี้เราก็เลยต้องเช็คให้ดีก่อน
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ชัวร์แล้วก็สบายใจที่สุดก็คือ คุณไม่ต้องใช้เพลงจากในนั้น ไปใช้เพลงใน TikTok เอาเลย
เออ
อ่า นี่ชัวร์ที่สุดครับ
นี่นะ แต่ว่า CapCut เขาก็จะตรวจลิขสิทธิ์มาให้แล้วว่ามีหรือเปล่าส่วนใหญ่จะตรงกันนะ
ใช่ ครับ
อ้าว วันนี้ประมาณนี้แนะนำแอปเพื่อดาว TikTok จุกๆกันไปเลย สองแอปนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่อง Google Maps กันบ้าง แอปที่เอาไว้ตรวจสอบสภาพจราจรเนี่ย การนำทางเดินทางต่างๆ มีเทคนิคพิเศษมาให้ด้วย สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับแบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ดเอชดี
วันนี้แน่นอนล่ะ คุณเป็นคนใช้ Google Maps ใช่ไหม
ครับ
ปกติคุณใช้ด้วยคติประจำใจอะไรบ้าง
จริงๆผมใช้ประจำนะครับ
เออ
เพราะว่าหลงทางเนี่ยมันเสียเวลา แต่ถ้าหลงสบตาเธอขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันเสียการทรงตัวครับ
วันนี้แบไต๋ไอเดียกับผมแพนสรุตนะครับ มาแบไต๋ Tips Google Map เราอยากทราบว่าแต่ละสถานที่อยู่ไกลแค่ไหน หรือว่าอยากจะหาปั๊มน้ำมันขณะขับรถทำยังไงมาดูกันครับ
กลับเข้าสู่แบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ดเอช ดี
ไอ ที และยานยนต์นะครับ ขึ้นชื่อว่า ไอ ที และยานยนต์ก็ต้องมาคุยอะไรที่มันผสมผสานกันสองอย่าง
ครับ
ภูมิแอปอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ ที และยานยนต์
ผมว่า Google Maps ไหม
ใช่สิ
ทั้งสองอย่างเลย
นำทางใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ช่วยประหยัดเรื่องของเวลาในการเดินทางจราจร save ไปได้เยอะผมเคยพูดนะคุณผู้ชม
ครับ
ปัญหาจราจรเนี่ยแน่นอนแหละยังทวีความรุนแรงอยู่ แต่มันได้รับการแก้ไขแล้วบนแอปครับคือคุณสามารถจะตรวจสอบเส้นทางการเดินทางได้ใช่ไหม ถ้ารู้ก่อนก็ไม่ต้องเอาตัวไปติดในช่องทางเหล่านั้นไง ก็ใช้กระบวนการนี้ แต่ว่าวันนี้แน่นอนแหละ คุณเป็นคนใช้ Google Maps ใช่ไหม
ครับ
ปกติคุณใช้ด้วยคติประจำใจอะไรบ้าง
จริงๆผมใช้ประจำนะครับ
เออ
เพราะว่าหลงทางเนี่ยมันเสียเวลา แต่ถ้าหลงสบตาเธอขึ้นมาเนี่ยมันเสียการทรงตัวครับ
อ่า เฮ้ย โอ้โห ขนาดนั้นเลยทีเดียว
ช็อต ช็อตกันหัวสุเสียทรงไปหมดแล้ว
นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ให้แพนสรุตนะครับ ทาเลนต์แบไต๋เขาไปนำเสนอแบไต๋ไอเดียกันหน่อยว่า Google Maps มีเทคนิคที่จะใช้งานแล้วเพิ่มเติมมากกว่าท่าปกติ อ้าว ไปดูครับ
วันนี้แบไต๋ไอเดียกับผมแพนสรุตนะครับ มาแบไต๋ Tips Google Map เราอยากทราบว่าแต่ละสถานที่อยู่ไกลแค่ไหน หรือว่าอยากจะหาปั๊มน้ำมันขณะขับรถทำยังไงมาดูกันครับ ทิปที่หนึ่งนะครับ อยากรู้ว่าระยะทางไกลแค่ไหนให้ Google Map บอกสิครับ ฟังก์ชันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการทราบระยะทางแต่ละที่นะครับ ว่าห่างไกลกันแค่ไหน หรือว่าต้องการวัดระยะทางหลายต่อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าแพนอยู่ที่บ้านแล้วต้องการไปสยาม แล้วตอนเย็นเนี่ยจะต้องแวะไปเยาวราชต่อนะครับ เราก็สามารถวัดระยะทางทั้งหมดได้แบบง่ายๆเลยทีเดียว วิธีการใช้งานนะครับ เราก็แค่เลือกจุดตั้งต้นที่ต้องการจะวัดนะครับ กดค้างที่จุดตั้งต้นที่ต้องการจะวัด จะมีแถบด้านล่างขึ้นมา แล้วก็แตะหนึ่งครั้งครับจากนั้นกดคำว่าวัดระยะทาง ก็สามารถเพิ่มจุดที่ต้องการวัดได้ด้วยนะครับ โดยกดเพิ่มจุดตรงด้านขวาล่างครับ ทิปที่สองนะครับ หาปั๊มน้ำมันระหว่างนำทาง อันนี้เนี่ยสะดวกมากๆนะครับสำหรับใครที่เดินทางแล้ว ต้องการจะหาปั๊มน้ำมันในเส้นทาง Google Map ก็สามารถทำได้ครับ เพียงแค่ระหว่างนำทางเนี่ยตอนที่เราอยู่ในรถนะครับ กดรูปแว่นขยายด้านขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกไอคอนปั๊มน้ำมันครับแค่นี้เราก็จะได้ปั๊มน้ำมันในเส้นทางมาแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเรายังขับรถอยู่แล้วไม่มีเวลาเลือกนะครับ ก็สามารถกด Recenter เพื่อกลับไปนำทางปกติก่อนได้ ซึ่งตอนนี้ระหว่างที่เราดูแผนที่เราก็จะเห็นปั๊มน้ำมันในแผนที่ด้วยครับ ให้เรารู้ตัวนะครับ แล้วก็เตรียมขับรถเข้าปั๊มน้ำมันได้นั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังสามารถค้นหาร้านอาหาร ร้านขายของ หรือสามารถเพิ่มจุดแวะที่ต้องการได้ด้วยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ สอง ทิปการใช้งาน Google Maps รับรองว่านำทางได้ตรงใจ พร้อมใช้งานได้ปลอดภัยขณะขับขี่แน่นอนครับ
โอ้แพนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างภูมิว่าไงล่ะ
คือภูมิชอบทิปสุดท้ายนะก็คือเรื่องของปั๊มน้ำมันนี่เป็นประจำเลยขับรถออกบ้านไม่ค่อยดูน้ำมันในถังขับขับไปนี่เตือนและแดงปิ๊บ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 เพราะฉะนั้นทิปนี้นี่สำคัญมากครับ
อืม อืม อ่า อ่า สำคัญมากแล้วทุกวันนี้ Google Maps แม่นมากนะครับใครที่ขับรถหลงและแก้เก้อ
ครับ
Google Maps พาหลงไม่จริงแล้วนะ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างเป๊ะเวอร์เลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะต้องสังเกตเรื่องบริเวณที่มีถนนหลายๆเส้นเนี่ยซ้อนๆกันอยู่เลนเนี่ยเราเป็นเรื่องสำคัญนะเอาละวันนี้หมดเวลานะครับก็เจอกันใหม่นะครับเที่ยง
ครับ ครับ
ยี่สิบ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ทางช่อง เจ็ด HD เพราะนี่คือแบไต๋ เจ็ดเอช
เจ็ด HD ไอทีและยานยนต์
ดีไอ ทีและยานยนต์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ